สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้วคลิปนี้อยู่ในครัวจะพาทำอาหารเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ไม่ทำอาหารไทยเนาะ คลิปนี้แพรมี ไอเดียมาจากสมัยตอนมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆแล้ว อยากจะทำอาหารเอาใจคุณสามี แล้วก็ไม่รู้ว่า จะเริ่มต้นยังไงจะทำอะไรยังไงเงี้ยก็ search หาใน Google ใน YouTube เขาก็มีบางทีก็มีเป็นแบบสไตล์ ภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นสไตล์แบบว่าต้องแบบ เป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็ไม่ได้มีเครื่องครบหรืออะไรงี้เนาะ เราก็อยากทำในสไตล์เรา วันนี้เพชรก็เลยจะมาทำให้ดูเป็นสปาเกตตี้โบโลเนสเป็นสไตล์แพรวาเนี่ยแหละสไตล์ สบายๆแต่ว่าอร่อย พอจะทำสูตรนี่แหละ เดี๋ยวแพรจะให้ดูเนาะว่าแพรทำยังไงอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเดี๋ยว มาเริ่มกันเลยแพรตั้งน้ำเอาไว้แหละเดี๋ยวแพรหันกล้องไปหาหม้อเลยกันเนาะมาทุกคนมาเริ่มกันเลย อันนี้หม้อนี่แพรตั้งไว้แพรจะต้มเส้นสปาเกตตี้เนาะทุกคน ก่อนจะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเด้อ ใส่เกลือ เกลือก็ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชาเนาะน้ำนี่ประมาณแพรจะต้มสปาเกตตี้ประมาณ สามร้อยกรัม ก็ใช้น้ำประมาณ ลิตรหนึ่งอะ แล้วมันก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปในหม้อ ใส่ลงไปทำไม ใส่ลงไปเพื่อจะไม่ให้เส้นสปาเกตตี้มันติดกันไงเวลาต้มทุกคน น้ำเดือดแล้ว ก็จะใส่เส้นลงไปเลย ฟลุต ประมาณสามร้อยกรัมเนาะถ้าบอกไปแล้วเนาะที่จะทำ อันนี้ก็จะทิ้งไว้เลย เดี๋ยวมันก็ไหลลงไปของมันเอง ส่วนหม้อนี้ หม้อนี้เดี๋ยวเอานี่กับแป๊บนึง เปิดไฟ จริงๆก็ต้องใช้กระทะก็ได้แต่ว่าเฮ้ย ขี้ข้านหากระทะแค่ใส่หม้อเลยเพชรจะได้ไม่เปลี่ยนหลายรอบเนาะ เดี๋ยวไปหาตะหลิวพวกกันเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว รู้สึกว่าตะหลิวหาย โอ้นี่ไง เนย ฟึบ แล้วก็นี่ด้วยน้ำมันมะกอกประมาณ ช้อนหนึ่ง มันกะเอาอะตามความรู้สึกนะทุกคนเพราะว่าไปทำบ่อยแล้วไปก็ชินมือใช่ไหมล่ะ แล้วก็ให้เนยมันละลายก่อน ทำไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวจะได้แบบเข้าใจง่ายเนาะสมัยก่อนตอนแพรมาใหม่ๆนะแพรก็ทำอาหารฝรั่งไม่เป็นดอกทุกคน แพรก็ไปดูเขาทำเด้งอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาดัดแปลงให้มันเป็นในสูตรของ ในรูปแบบที่เราถนัดน่ะ ที่เราชอบอะไรอย่างงี้เนาะ สูตรนี่ อร่อยรับรอง เนยละลายแล้วเนาะเห็นไหม เนยละลายแล้วแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่แล้วแพรก็มีกระเทียมด้วยสามสี่กีบหอมหัวใหญ่นี่หัวกลางๆนะ หัวหนึ่งแล้วก็กระเทียมด้วยสามสี่กีบ หั่นบางๆหอมหัวใหญ่ก็ หั่นลูกเต๋านะ ก็จะพัดให้มันหอม สูตรบางคนสะทำอาจจะไม่ใส่นี่นะ บางคนอาจจะไม่ใส่กระเทียมก็ได้แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะใส่แล้วเขาก็จะหั่นเล็กๆอะไรเงี้ยแค่ก็หั่นเล็กๆบางๆเล็กๆเหมือนกัน เห็นไหม ตอนนี้กลิ่นหอมเนยมากแล้วก็หอมหัวใหญ่ ตอนนี้ไอ้สปาเกตตี้แพ้ก็ลงไปลงน้ำหมดละ ก็จับเวลา แปดนาทีเนาะอันนี้เนาะอันเนี้ยต้มแปดนาที อันนี้พัดพอเริ่มซุกแล้วใช่ไหม พี่อยากให้เห็นชัดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เห็นไหม ใส่หมูลงไปจ้ะ หมูสับครึ่งกิโล นี่เราก็จะ ผัดให้หมูสุก แล้วก็ทำแบบว่าซับ ยียีให้เนื้อหมูมันแตกจากกันเนาะให้มันเป็นชิ้นน้อยที่สุด ดูกันไปยาวๆเลยเนาะจะได้แบบว่า เข้าใจ ครับ สมัยก่อนแม่ก็ทำไม่เป็นอย่างที่ไปบอกแหละแม่ก็หัดเรียนรู้เอาเรื่อยๆทุกคนเพราะว่าอยู่เมืองนอก จะไปกินร้านอาหารทุกวันก็ไม่ไหวไงเพราะว่า บ้านแพทก็ไปกินร้านอาหารบ่อยนะ แต่ว่าบางวันก็ขี้คร้านไปไงคร้านแต่งตัวอะไรเงี้ย ก็ทำกินอยู่บ้าน อืม มันก็เริ่มสุกแล้ว เนย อันนี้ลดไฟลงนิดนึง เพชรจะใส่ อันนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรเอาไปใส่สปาเกตตี้เนาะ herb อ่ะ มันก็จะผสมมาแล้วเรียบร้อยสำหรับสปาเกตตี้โบโลเนส อันนี้เนาะแล้วก็จะใส่ลงไปเลย แล้วผัดแล้วเนื้อมันก็จะมีกลิ่นแบบหอม จะให้ดูหน้าตามัน ทำไมมันถึงไม่ออกอะเธอ เดี๋ยว เนี่ย มันก็จะมีปนมาแล้วพวกสมุนไพรนู่นนี่นั่นเนาะจะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ แพ็กกะเอาเด้อทุกคนเราก็ดูแหละแต่จริงๆแล้วก็ประมาณสัก หนึ่งช้อนโต๊ะอะไรอย่างงี้เนาะ ดูกันหน่อยเว้ย อืมพอ แล้วก็คนก่อน ปกติถ้าทำใส่กระทะน่ะมันจะง่ายกว่านี้ไงแต่ว่าแบบวันนี้ไปขี้เกียจเปลี่ยนกระทะหลายรอบ รู้สึกว่าจะไปใส่นิดนึง ของสปาเกตตี้นะ เคาะแบบรุนแรงนะแต่มันก็ไม่ได้ไม่ออกมากมันมีอยู่สามรูพี่น้องเอ้ย นี่ ทีนี้ก็มา ผงไอ้นี่อโรมาตเนาะทุกคน ใส่ลงไปเหมือนรสดีบ้านเองอะเลย ไหนวะ หายหาไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาไปหากองไม่เห็นเอาเนี่ยเห็นละ อันนี้เป็นออริกาโน่พอใส่ลงไปให้มันหอมๆนี่เขาก็ไปใส่พวกสเต็กอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่นี่ก็ใส่ได้นิดนึง ใส่ให้มันแบบสปาเกตตี้ซอสแพรจะได้มีกลิ่นหอม เดี๋ยวใส่สปาเกตตี้แป๊บนึงเลย ใกล้จะได้แล้ว คน พอเริ่มเข้ากันแล้วใช่ไหม หมูเองก็ นี่ สำคัญเลย อันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ซอสมะเขือเทศ อันนี้ไม่ใช่เป็นซอสมะเขือเทศสูตรที่ผสมแบบว่า บ้านเราก็เรียกบาซิบาซิลิก้าเอ่อบาซิลิก้ามันเป็นแบบว่าเหมือน ใบโหระพาบ้านเองอะไรเนาะอืมมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ย ใส่ลงไปเลยจ้ะ หนึ่งกระป๋องหนึ่งขวดใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง ใส่น้ำลงไป แล้วมันก็จะใส่น้ำไปด้วยประมาณครึ่งขวด เพื่ออะไร เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเคี่ยวอ่ะ มันจะไม่ข้นมากไงทุกคน ตอนนี้ก็ทิ้งไว้ เพชรก็จะทิ้งไว้อย่างนี้แป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเพชรจะเอาเส้นสปาเกตตี้ลงแหละ เดี๋ยว เพชรไปล่างเส้นสปาเกตตี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพชรมาทำให้ดู มาทุกคนมาดูต่อ ตอนนี้ซอสเพชรก็จะเป็นแบบอย่างนี้เนาะ เพิ่มไฟ สปาเกตตี้เพชรก็เซ็ตแล้ว เอาน้ำออกแล้วก็ไปล้างน้ำเย็นเนาะ แล้วก็ คลุก น้ำมันมะกอกไว้ไม่ให้เส้นมันติดกันเนาะทุกคน แล้วก็พักไว้ได้เลย อันนี้ก็คือเซ็ต แล้วเราก็มาปรุงซอสกันต่อ ซอสแพรตอนนี้ก็ อันนี้มันเป็นซอสเปรี้ยวเนาะ แพรก็จะใส่ไปนิดนึง มานี่ เพื่อตัดรสเลี่ยน แล้วก็เกลือ อาหารฝรั่งเลย มีแต่เกลือกับพริกไทยเท่านั้นแหละทุกคนเอ้ย เสร็จ เราก็ใส่พริกไทยป่นลงไปนิดนึง ทีนี้เราก็จะตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆ จะไปชิมแป๊บหนึ่งเลยว่ามันได้ยัง ถ้าได้แล้วปุ๊บ แล้วก็จะตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆโอ้ทำไมหมอไปเลย ได้ที่แล้วทุกคน รสชาติได้ เดี๋ยวแพทจะเคี่ยวไปงี้เนาะ เดี๋ยวก็อย่างนี้แหละ จนแบบว่าหน้ามันงวดงวดนิดนึงแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟได้ นี่เห็นไหมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยว คอยมาดูทีหนึ่งตอนตอนเสร็จแล้ว ตอนเสิร์ฟ หมด
I did
เหลือแค่นี้
I was a complete
นี่อันนี้ของปลา
about safety regulations.
สปาเกตตี้ก็หมดพอดี ตักไปบ้านแม่ย่าจานหนึ่ง
Everyone does safety.
นี่ นี่ของมิ มี่
Like, take all the dickheads on this subreddit, for instance. Just a bunch of people fucking up construction work.
นี่ของป้า
As a professional, I've decided to laugh
ป้า try for me
Oui.
at them. Rolling, rolling, rolling. Oh, this is the guy in the Bobcat.
นี่ของเจเดน
<laughs>
Chez let me check gas.
That's okay, fuck safety. That's dope as shit.
ดูดู
Forget everything I said. That's <laughs> that's amazing. What, is it weird that I want to try that? All right, next vlog at my construction site, I'm doing that. Me and Jared will hop on some pipes.
เชิญค่ะ คุณ
I like the idea of him just slipping down a ski hill.
please
I always thought
อืม
อันนี้หนูทดลองของเรา จะเป็นคนชิม ปลาถ้าไม่อร่อยล่ะ อร่อยไหม What you think?
อร่อยอร่อยอร่อย
ตักไปบ้านแม่ย่าจานหนึ่ง แล้วก็ลูกลูกสองคนป๋า หมดเกลี้ยง อืม Say something จริงไหมอันจีเดน โอเคทุกคน โอเค เสร็จละ คลิปนี้ก็มาทำให้ดู ใครอยากทำตามก็ทำ confirm หมดหม้อจ้ะ
construction work is a bad name.
<laughs> หมูครึ่งโล นั่นแหละ ตามที่เพชรทำไปนั่นแหละ
And I honestly hope
ไม่ต้องถามว่าเราแพ้ไม่กินเนี่ยแพ้ไม่กินอาหารฝรั่งนะจ๊ะ แพ้จะทำ <laughs> อย่างอื่นกิน โอเค ไปแหละทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแพ้หนึ่งเด้อจ้า ใครไม่ชอบก็ผ่านไปไม่เป็นไรนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ